ก็สิงงว่า เอ้า คือว่าหันคือว่าจบป .หก คือหนังสือคือมีแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> ก็ใช้ความสามารถพิเศษนิดหนึ่งครับ ในการทำงานของผมก็ทำโดยความตั้งใจและก็มุ่งมั่น
เพราะคนที่เรียนอยู่วัดดีสุด
เพื่อที่สิ เฮานะมีจุดจุดด้อยเขาคือจุดด้อยของเฮานี่ก็คือความรู้เฮาบ่ถึงเขาเนาะ
เนี่ย อืมอีกอันนึงจะ
หมู่พวกเขามีแต่ปริญญาตรีปริญญาเอกมีแต่ระดับบิ๊กๆทั้งนั้น
เอาเก็บใส่ลงคลิปปล่อยบอก เอาบอก
ซึ่งเฮานี่ถือว่าเป็นเบี้ยเลยล่ะในการเข้าสู่วงการ
มีบ้านคือป่าชุมชนเลยแล้วก็ยิงยาวหน้าเฮาเลย
อ่าแต่ว่าเฮาก็บ่เคยถอย
เอาเอเดสันบ่
อืมเพราะว่าเฮาก็สู้
ของเขาน่ะ
ครับ
เอาแอปดึงแล้วนี่
วาดเอาหมูกมันเลย
ถึงจุดจุดหนึ่งเฮานี่ เงินเดือนผมก็บ่ได้น้อยครับเมียนี่ก็ให้
นะ
นี่แล้ว
อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่กรุงเทพลูกก็ให้เรียนเอกชน
แม่นบ่
เงินเดือนก็ประมาณ
เออ
สี่ห้าหมื่นนี่
เอาเอาที่สำคัญที่พระเจ้าจะให้คนเห็นนะ
ผมก็ ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเฮาก็มันสิเบื่อ
ใช่ครับไอ้เข้าวายไปเลยพอ
ทุกคนที่ทำงานอยู่นี่
พอมันก็ลงให้มือนั่นเลย
ที่เป็นเกษตรกรอยู่นี่เคยทำงานกรุงเทพบ่
เคยครับ
อ่ารู้สึกเบื่อบ่ถึงจุดจุดหนึ่ง
เบื่อ
เรือครับ
<laughs> ยินดีด้วย
มัน มันมีอะไร
เออเพราะว่าอย่างเพราะว่า
นี่ก็เอาอั่น
เขาตื่นเช้า
มา
เออเราได้
มาครับตื่นตั้งแต่ตีห้ากลับไปทำงานทำงานแล้วกว่าจะได้เข้าบ้านกับสองทุ่ม
เราเราปิดเดือนแรกแรกเราได้ ได้เท่าใดหั้นนะ
เก็บเกี่ยวนะหมอ
มันวนเวียน
แม่นเราได้
เก็บเกี่ยว
ชีวิตอยู่
เราได้จัก
ก็
จังมันถึงจุดจุดหนึ่ง
ตัน
มา
เขาเบื่อ
ได้จักตันได้จักโล
แล้วบัดนี้พอถึง เขาก็มองย้อนกลับมาว่า
ปริมาณนี้บอ
จ้าได้
เขามีที่
จักจักตันนะ
สี่ร้อย
พ่อแม่เขาก็สร้างไว้ให้อาชีพเขาคือว่าง่ายๆโดยสายเลือดของซุมเฮานี่
โล
ต่อหน่วยนี่ก็คือราคาราคาข้าวตอนนั้นราคา
มันมีอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว ครับ มันถึงถึงเวลามันสิ
ใส่ตรงไหนตรงเดียวกันนี่ก็
ตรง
สปีชีส์มันสิดีดขึ้นเองดอก
ตรงช่องมันที่ยัง
ว่าอยากกลับมาเอ็ด
เดียวกันนั่นล่ะ
ครับผมก็ถึงจุดจุดนั้นคือกันก็เลยตัดสินใจลาออก
สิบเอ็ดบาท
ครับลาออกเลย
บาท
โดยเฒ่าแก่บ่เซ็นอนุมัติครับแต่ผมก็ออก เพราะว่าถึงถึงเวลาออกแล้ว ครับก็เลยกลับบ้านเข้ามา ที่ตรงนี้ ที่โบเห็นคือท่านเปลี่ยนนี้เด้นี่คือเปลี่ยนปัจจุบันนี้เด้ จะเป็นป่าเบิด
รายได้รวม
อ่ารวมเอาอันสองอันนี้เอามาคูณกัน
แถบนี้ ไฟฟ้ากับบ่มี ไฟฟ้ากับบ่มีเลย
เอามาคูณกันเลย
ผมพาลูกพาเมียมากางกันเต็นท์นอนอยู่มองสาผมจกอยู่เดี๋ยวนี้นะหน้าทาง เขาจะบอกว่า
รวมกัน
หนีหนีเงินเดือนมานะ
รวมเพียงคือกันเนาะ
แล้วมาอยู่แบบนี้อยู่ได้ยังไงผมก็ยังโชคดีอยู่เพราะว่าเมียผมก็บ้าคือกัน อ่ายังมาอยู่นำมานะ
<laughs> ธรรมดาเมียป้าอ่านวะ
ผมยังโชคดีอยู่ครับ
ธรรมดาเรียกปลาคือว่า
เออเมียป้าแล้ว
กันกันผู้กันผู้บสำนึกเขามีบ้าผมแล้ว
ถูกต้อง
เอาอันที่ว่าเราเคยเขียนนั่นแหละ
อ่า ก็เลยว่าเฮาก็
ช่วงแรกแรกอะที่ว่า
ผมมีความมุ่งมั่นว่า
อยู่ใส่นาค่อยบัดนี้
นี่นะ รายได้ที่เราได้รับต่อปีเราเขียนลงเท่าใด
ดินมองนี้นี่ เฮาสิพัฒนาจังใดเพื่อให้มันอยู่คงที่
จะเอาสี่พันสี่ร้อยนี่นะ
และก็เป็นอาชีพให้ลูกหลานเฮาสืบไป
ค่าใช้จ่าย
เพราะว่า ต่อไปนี่ลูกหลานของทุกท่านพี่ๆน้องๆทุกคนอยู่นี่ก็คือสิได้ส่งเข้าเรียนไปนั่นไปนี่ คาดหวังว่า เขาสิได้เป็นนั่นเป็นนี่รับราชการราชการ อ่าเป็นพนักงานเอกชนบริษัทนี่ก็สร้าง อ่าสุดท้ายเนี่ยเฮาสิพักลูกออกจากเฮาเบิด
ดีละมือ
มองย้อนกลับเด้อ ครับเฮาสิพักลูกออกจากเฮาเบิดเลย
ของเจ้า
ที่เหลือแต่ผัวก็เมียงอๆเงียบๆอยู่ให้น้ำสวนอะไรไม่ต้องกลัว อ่าซึ่งซึ่งซึ่งแนวคิดผมบ่เป็นอย่างนั้น
อ๋อแม่ฝาก
ผมบอกเลยลูกผมนี่ถ้าถ้าไม่อยากเรียนไม่ต้องเรียน ครับผมสิบ่บังคับเลย ครับเอาอิสระเลยฟรีสไตล์เลย ครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณถ้าคุณทำนาเป็นคุณไม่ตายแล้วล่ะ นะครับ ถึง ในในมุมมองของผมนี่
เอาแบบไหนคะ
อาชีพเกษตรกรนี่ เป็นอาชีพที่ยังบ่ได้รับเกียรติพอสมควรเลย มองคือผมมองว่า
ครับ
เป็นอาชีพที่ อาชีพสุดท้ายที่เขาจะเลือก
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
อ่านี่ครับ ผมจึงว่าเฮ็ดจังไดซุมเฮาจังสิมาแตะมือกันได้ร่วมมือกันว่าเฮ็ดอาชีพเกษตรกรของซุมเฮาที่มีอยู่ ดินที่พ่อแม่บรรพบุรุษเฮามีให้ ให้มันอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีอำนาจต่อรอง เพราะฉะนั้นซุมเฮากับผมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมื้อนี้ เพราะว่า ได้รู้จัก พี่ๆน้องๆหลายคน อ่าแล้วก็หลายคนเพิ่นก็เฮ็ดภาคการเกษตรแบบเต็มร้อยอยู่ที่ผมก็ถาม ครับ นั่นแหละเฮาก็เลยว่าหน้าที่เชื่อมโยงเครือข่ายกันได้การก้าวสู่เป็นอาชีพเกษตรกรมันบ่ได้ง่ายครับ และก็บ่ยากแต่ ต้องอาศัยความนาดานจังน้อย ความอดทนจังน้อย เพราะว่า คือเมื่อกี้เนี่ยนะคาดการณ์ว่าจะได้มันไม่ได้คือเฮาคาดหรอกครับ ถ้าจดแล้วนะท่านสิบ่อย่าเบิ่งวัสดุ มันขาดทุน มันขาดทุนเลยล่ะ
อ่าตบมือดัง
แต่ทีนี้เขาเห็นจุดอ่อนจุดแข็งแล้วว่า เขาสิปิดจุดที่มันขาดทุนได้ยังไง เขาสิเคลื่อนไปยังไงให้มันได้เฮ็ดแล้วให้มันสมน้ำสมเนื้อกับที่เขาลงทุนลงแรงไปอันนี้อันนี้เขาสิมาเบิ่งภาคบ่ายเนาะครับ เพราะลักษณะอย่างนี้เขาสิ คนที่เอสอีเท่านั้น ถึงสิรู้ว่า ไปที่ทางไหนจังสิเหมาะสมกับซุมเฮากับอาชีพซุมเฮา เพราะว่าถ้าคุณฟัง แต่คุณไม่ลงมือทำ คุณก็ได้แต่ฟัง ผลเกิดประโยชน์หรอครับ ไปฟังโลดครับฟังหลายที่หลายทาง เป็นสิบยี่สิบมองกระซ่า ถ้าคุณบ่เฮ็ดคุณจะไม่รู้ปัญหาของคุณเลย ครับ เพราะพื้นที่แต่ละพื้นที่ปัญหาจะไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง อันนี้ผมฟันธงเลย ครับ คือเขาไปก๊อปปี้เขาว่าอุ้ยส่วนนี้เขาเฮ็ดจังซี่อุ้ยพ่อมาเฮ็ดของเจ้าของ ไปแล้วไปคนละเรื่อง เพราะว่าตัวแปรมันเยอะมากๆในการทำเกษตร ครับ เขาเอาไว้จารในในช่วงบ่ายครับเนาะเอาพ่อของปากของคอ ครับเมื่อนี้กาเสียอธิบายเรื่อง จี เอ็ม พี จี เอ พี ครับส่วนว่า
เข้าใจครับ
จี เอ พี คือมาตรฐานการผลิตอาหารผลิตพืชอยู่ในวงจรการผลิต ผลิตจึงใดให้มันได้มาตรฐานตัวนี้ก็คือ ไม่มีสารตกค้าง เกินค่ามาตรฐานที่ กรมวิชาการเกษตรเขากำหนด จี เอ พี ไม่ใช่ เกษตรอินทรีย์หรือไม่ใช่เกษตรออร์แกนิก ให้เข้าใจนิดนึงครับ จี เอ พี นี่คือการผลิตอาหารปลอดภัย สู่ผู้บริโภค ครับ แสดงว่าให้ใช้ปุ๋ยเคมีได้ให้ใช้ยาได้ แต่ ในห้วงที่กำหนด อ่า อันนี้เราก็ต้องไปศึกษาอีกเรื่องนึงว่า สารเคมีมันจะมีบางคนที่บ่เคยใช้ก็เดี๋ยวสิเล่าให้เป็นให้เข้าใจเนาะครับมันจะมีแถบแดงถ้าเราสังเกต แถบแดงแถบน้ำเงินแถบเหลือง ใครเคยซื้อยามาฉีดนั่นฉีดนี่บ่ อ่า สีแดงสีแห้งสุดแล้วก็สารตกค้าง ค่อนข้างจะเยอะ ครับ อ่าสีน้ำเงิน ก็โอเคครับ สีน้ำเงินนี่สีอ่อนสุดสีเหลืองสีรองจากสีแดง ครับการใช้สารเคมี เฮาเกษตรกร จริงๆแล้วเวลามันแคบคันมีเวลาสองมื้อคือเพิ่น หัวหน้าเว้านี่ที่อธิบายเรื่องการใช้สารเคมีให้ชัดเจนเลยว่าการปลูกอันนี้อันนี้พืชตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ตัวนี้เพื่อไม่ให้มีสารตกค้าง
ยังบ่เขียน
เพราะว่าถึงเวลาจริงเข้าขอใบอนุญาต เจ้าหน้าที่เพิ่นสิลงมาเบิ่งแล้วก็เก็บผลผลิตที่เรามีในแปลงไปตรวจได้ ถ้ามีสารตกค้างอยู่เขาจะไม่ออกใบอนุญาตให้เราได้ ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดเรื่องนี้ ก่อนที่สิได้ใบตัวนี้มานี่ มันสิมาสอดรับกับที่หัวหน้าเพิ่นลงให้ให้ชุมเจ้าเขียน จุดหลักๆที่จุดตายของเกษตรกรไม่ใช่สารเคมีตกค้างเด้ จุดตายเลยคือไม่ผ่านคือ การจดบันทึกความ กิจกรรมเขาเอง ซึ่งง่ายที่สุดแต่เกษตรกรทำไม่ได้เลย แปลก ครับ ก็คือหนึ่งตั้งแต่เจ้าเริ่มไถวันที่เท่าไหร่เจ้าต้องจด เจ้าใช้เงินเท่าไหร่ในการไถ อ่าเจ้าซื้อเมล็ดพันธุ์เท่าไหร่ซื้อปุ๋ยเท่าไหร่ซื้อยาเท่าไหร่
ข้างล่าง
อ่า ค่าแรงเท่าไหร่
เฮ็ดแล้วล่ะติเขา
อ่าเขาต้องจดละเอียดยิบ ตัวนี้ล่ะเป็นจุดตายเลยที่จะก่อใบ จี เอ พี เขา
อ้าวคือ
ตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าใคร
เฮียดุเฮียด่าแท้
ใครอยากซีเฮดตัวนี้ก็ต้องหันกลับไป
อย่าให้มันเฮียเลย
เริ่มจดตั้งแต่เดี๋ยวนี้ครับ เพราะว่าเป็นหยังมานี่จังคอ จี เอ พี จี เอ พี นี่ก็คือ ถามว่าเฮ็ดขายในบ้านเฮานี่ จำเป็นบ่ก็จำเป็นก็ได้ครับ แต่ในปัจสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะ สินค้าการเกษตรเท่าที่เฮารู้ที่เฮาเห็น มันล้นตลาด ถามว่าผู้นี้กับปลูกผักบุ้งเนาะ เก้าร้อยห้าสิบกิโลหกสิบกิโลผมมันบอก นั่นแหละ จะไปขายใส่ เอาให้หมูบ่เลี้ยงหมูสำรองไว้แล้วเพื่อนเลี้ยงหมูสำรองเพื่อนฉลาดครับ อืม เพราะว่าถ้าขายไม่ออกให้หมูให้เป็ดเลยครับ อันนี้ถือครับบริหารจัดการถือ
ไปสร้างนี่
เพราะว่าในช่วงมันตายหมายถึงผมใช้คำว่าตายหมายถึงว่าราคาไม่ได้ มันล้นตลาด ที่เจอปัญหาแบบนี้เลยเกษตรกร มันก็สิบ่เป็นไปตามคาดมาสอดรับตัวนี้ล่ะคาดว่าจะได้สองหมื่น มันสิได้แค่สองพันนะ เออ มันสิเป็นจังซี่เลยครับ กันยังว่ามันมันบ่ได้อันภาพมันบ่ได้สวยงามคือเฮาคิดได้แต่ที่เว้านี่บ่แม่นว่าเว้าให้ถอดใจเด้ เฮาเว้าคือก่อนที่เฮาสิลงมือเฮ็ดหยังไปคือเฮาต้อง
วางแผน
มีการวางแผนการจัดการบริหารที่ดี
อะไรสถานที่
มีรู้จัก
เพื่อเตรียมรับมือแม้กระทั่งแผนหนึ่งไม่ได้เนี่ยต้องมีว่าแผนสี่
เอาก็ชื่อใส่บ้านตัวเลย อืม มันก็ขึ้นมาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่แผนหนึ่งก็คือเฮาคิดว่าเฮาสิขายไส คันเฮาขายบ่ได้เฮาสิเฮ็ดหยัง
ไปเลย บ้านใด
แผนสอง
นะครับเพราะมันเข้าต้องไปเข้าต้องไปเบิดชุดไงก่อน
คันขายตลาดสองยังบ่ได้ตลาดสามเฮาสิเฮ็ดหยัง ตลาดที่สี่ก็คือเลี้ยงหมูไว้ถูกต้องแล้ว
แล้วก็ เบิ่งถนนทะเล
ให้มันกินไปเลยครับ
ให้แล้วหรือเปล่า
อืม อืม
เออ
คุณพี่มันปลูกลำไยอย่างนี้
มาตอนนู้นที่ไหน
เออครับนั่นแหละครับ และทีนี้ G G A P นี่
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
มันใช้ประโยชน์ตอนไหนคือตอนที่เราจะก้าวขึ้นสู่ระดับ
หิวข้าวแล้ว
หมายถึงส่งห้าง
เอ้าจะเล่นอะไรบ่เอ่ย
ส่งที่บ่แม่นตลาดตัวนี้แล้วนะ
จะกินเนี่ยเอาเองก็ดู
เขาสิก้าวสู่นั้น
ยังบ่ทันเขียนหยังเลยบ่
เขาจำเป็นต้องมี
เขียนบ่ได้อย่างนี้นะ
ครับ
นะ
จริงๆลำไยของคุณพี่ถ้ามีมาตรฐานตัวนี้
เป็นหยังคือสิเขียนบ่ได้
มันก็
เรามาใช้ตัวนี้ได้ ครับคือเราสามารถที่จะดันเข้าไป
ของเจ้าจัก
อ่า
เป็นการก้าวกระโดด
บาทละ
เออสองพันกิโล
มันหอดตัน
บ่แม่นก้าวกระโดดครับเป็นจุดเริ่มต้น
มันแรงด้วยเว้ย
มันหอดตัน
จุดเริ่ม
เออเอารถอ่ะ
อ่าเพื่อให้ตระหนักตระหนักว่าให้ให้ให้ใช้สารเคมีในในปริมาณที่อย่าเกินกำหนดและ
มันหอด หน้าอาที่แปดสอง
มันสิบแปดสอบ
ก็ อย่าให้มันตกค้างในผักในพืช
มันเป็นสอบแล้ว
มีขาย
เพราะว่าอย่าลืมว่าเราส่งออกไปปุ๊บ
มี
สี่
ผู้
ขาย
สอบ
บริโภคอีก
สี่สอบแล้วยี่สิบห้ากิโล
กี่ร้อยกี่พันคนที่กินน่ะนะ
เอายี่สิบห้า
มันมันสิได้รับสารและสารตัวนั้นมัน
จากนี่ไป วานอนเนี่ยมันไกลอยู่
มันเกิดปัญหาตามมาคือ
มันได้เจ็ดร้อยกว่าตัน
ตอนนี้บ้านเฮานี่
สิบโล
เจ็ดร้อย
โรคมะเร็งมาอันดับหนึ่งเลยนะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบโล
ประมาณนี้แหละ
ประมาณสิบโลเนาะ
มาอันดับหนึ่งเลย
โลละจักบาท
ครับ เกิดจากใสเกิดจาก
ลงไปเกิดจาก
หนูหันจะไปรู้
ตัวนี้แหละ ในส่วนหนึ่ง
สารเคมี
ครับส่วนหนึ่ง
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบโลยี่สิบห้า
ครับการใช้สารเคมี
โอ้ยบ่ได้ได้สิ
ในพืชในผักนี่
โลละจักบาท
ไม่ระวังแล้วก็ไม่ใส่ใจต่อผู้บริโภค
ใส่อยู่
ขาด
โลละจะบาทให้
จริยธรรมในการผลิต
หา
เพราะว่าจากนี้ขึ้นไปบ้านนี่ก็
ครับ
ตอนนี้ตลาด
จี เอพี
เมื่อนี้โลละ
มันสิมาสอดรับกับมาตรไอ้โรงคัด
เป็นกิโล
กิโลสิบเอ็ดบาท
บรรจุ จี เอ พี คือการผลิตอาหารปลอดภัยแล้วเนาะพอผลิตแล้ว
เอาคิดแล้วไหม
เขาสิส่งเข้าห้างเขาส่งเลยไม่ได้ มันต้องมีมาตรฐาน
ยี่สิบห้ากิโลคูณสิบแปด
จีเอ็ม พีได้บัด จี เอ็ม พี ก็คือตัวนี้ครับ โรงคัดบรรจุผักผลไม้
สี่ร้อยห้าสิบ
นี่อะไร
สี่ร้อยห้าสิบคูณสิบเอ็ด
พอเขาได้ตัวคิวมาแล้วเขาจังสีออกหมายเขาจังสีออกหมายเลข
นี่อะไร นู่นนี่เลย
หมายเลขพวกไอ้
สี่พันสอง
นู่นนี่เลย
โรงคัดบรรจุให้
ห้าสิบ
ครับ
ขายเองพันเก้าห้าสิบ
พวกนี้ ครับ จี เอ็ม พี คือมอก
ปริมาณ
มกส เก้าพันสามสิบห้า ครับมาตรฐานที่กระทรวงเกษตรเขา
วิธีการจำหน่าย
อันนี้จำหน่ายอยู่
ออกมาตัวนี้ครับ
สี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
จบละ
ก็จะเขียน
ซึ่งเกษตรกรซุ่มเฮากันยังเป็นของใหม่แต่ว่าผม
สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ
ผมก็พยายาม ผลักดัน เพื่อที่สิมองข้ามว่า
สี่ร้อยห้าสิบ
เวลาการ การผลิตสินค้ามาแล้วมันเจอปัญหาเพราะผมเคยเจอมาแล้ว ครับผมลุกๆคลานๆมาอยู่นี่หกปี
แปดบาทห้าสิบนะ
เนียมแล้วเนียมแล้ว
รวมรวมเป็นเท่าไหร่
ครับผมก็เลยว่าเขาตัดปัญหาไปเลยคือเขาต้องก้าว
สี่พันเก้า
แปดบาทห้าสิบ
ก้าวขึ้นกว่าจากระดับนี้
พันเก้าร้อยห้าสิบอะไรค่าถ่ายรูป
อ่า เดี๋ยวห้องมาจากในวิเคราะห์ปัญหากันช่วงบ่าย ครับ อ่าสร้างตัวนี้แล้ว
เนี่ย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 
มันสิเป็นโรงคัดบรรจุเป็นโรง
เนี่ย
คิดแพ็คส่งห้างอีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้มันจะมีลงเอ่อมันจะมีหมายเลขกำกับของมันครับ ถ้าสังเกตพี่น้องถ้าไปซื้อของในห้างเขาจะมีว่า จี ไอดีนะ
บาร์โค้ดเขาเรียกบาร์โค้ดป่ะ
มีแม้กระทั่งถุงน้ำตาลก็มีครับ
อืม
เขาเขาบรรจุอยู่ใส่เขาที่มีเขาบอกว่า อันนี้เขาอะจำเป็นต้องมี เพราะอย่างเป็น เพราะว่าเขาเวลาเขาไปติดต่อกับห้างกับอย่างเขาจะถามว่าเลยมีโรงคัดบรรจุหรือยัง คำนี้นี่เกษตรกรไม่สามารถที่จะก้าวเข้าสู่ของเขาได้เลยนะ ครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเขาต้องปิดจุดบอดตรงนี้ ผมสร้างไอ้ผมขออันซึ่งโล่งตัวนี้นี่ หน่วยงานของไอ้มหาลัยราชภัฏเพิ่นเป็นคน
บ่ขายเบิดแล้วเนาะ
อนุเคราะห์มา
ขายตันเดียว
เพื่อ
ตันนึงก็บ่ได้ขาย
ที่สิ
บ่ต้องขายเลย
รองรับผลผลิตตรงนี้ อ่า
บ่บ่ได้ขายเลย
ครับ
บ่ขายกินอย่างเดียวให้ไก่กิน
ส่วนใหญ่ของผมนี่ผมสิมุ่ง คือผมผมสิบ่บ่เว้าเรื่องว่า อ่าเน้นแต่ว่าให้เฮาปลูกอยากปลูกกินนะนะถามว่าปลูกอยากปลูกกินทุกคนปลูกเป็นเบิดครับ ผมมั่นใจว่าปลูกเป็น เพื่อนหนึ่งมีมาพริกแค่สองต้นเนี่ยกินเบิดปีครับ บ่ได้ซื้อครับ อ่า แต่ว่าเฮาบ่ได้ต้องการแบบนั้น คือเฮาต้องการว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้มันมีรายได้ย้อนกลับมา อ่า เป็นรายได้ของเฮาที่สิ ส่งลูกส่งเต้าเรียน อ่า เลี้ยงดูจุนเจือ ครอบครัวของเฮาครับ เป้าหมายผมคือจำเป็นต้องมีพวกนี้ ครับขอสนับสนุนเพิ่นครับ จริงๆแล้วท่านหัวหน้าปุ๋ย
กลับมาอีกแล้ว
ผมบ่อยากให้เพิ่นมาชัดอยู่นี้ด้วยซ้ำแต่เพิ่นกับบางก็ก็ว่าทั้งทั้งขอร้องทั้งแก่บังคับเนาะเออแม้กระทั่งส่งมาชื่อผมเข้าประกวดเนาะครับผมก็ผมว่าผมโอ้ยยังผมแม่นนะเพิ่นก็ว่าเอารถเอารถ ผมก็เลยจำเป็นต้องตกกระไดพ่อโจรนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ไปคือเก่า
สิ่งที่คาดหวังอะ เป้าหมายหลักๆก็คือเพื่อสร้างอาชีพให้กับพี่น้องในชุมชนของ
สิบไร่
ละแวกอำเภอเฮานี่แหละ ครับเพราะต่อไปตรงนี้ผมสิจัดเป็นมองรวบรวมสินค้าทางการเกษตร ครับ
ผลผลิตรวม
เมื่อกี้จะว่าจะปลูกฟักทองมันบอก
สี่ร้อย
ยังบ่มีมองขายมันบอก อีกจังมือออก
ได้ใส่ซ้
ไม่ใช่
ำลืมเลย
เก็บผลผลิตได้ประมาณสักสองเดือนครึ่งถึงสามเดือน
เอาเอา
ปลูกได้จัง เริ่ม คาดว่าจะได้กี่ตัน
เพิ่งลงพุ่งเพิ่งเริ่มเด็ดยอดประมาณเดือนนี้
ปลูกปลูกจังมือแล้ว
แล้วนี้
เดือนหนึ่งละจ้ะ
เดือนหนึงพัน
แต่ว่ามัน
เอาใครมาส่ง
ปลูกตั้งสามสายพันธุ์
พันอย่างหลัก
ข้าวโพด แล้วก็
ๆบึงการ ข้าวตอก หรือสีเมือง
ข้างโคกกระป๋อง
มาคางคก คางคกมันจะใช้เวลาอยู่แปดสิบห้า ถึงเก้าสิบห้าวัน
ที่เห็นจ้ะ
ประมาณนั้น พอบึงการมันจะใช้เจ็ดสิบห้ามื้อ มันจะดอกน้อย แต่มันหน่วยน้อย
มันจะสุดดี ดีไฟหลวงนี่
อ๋อ ครับ นั่นแหละครับนี่คือคือคือการแลกเปลี่ยนเฮาเนาะครับต่อไปเฮาก็สิเป็นเครือข่ายกัน อ่าเกษตรกรบ้านเฮานี่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นี่แม้กระทั่ง การเฮ็ดอีหยังนี่แทบสิบ่บอกกัน อย่าอุบ อืม อุบว่าอุเทศอันนี้งามกูบ่บอกมึงดอก <laughs> เออจริงๆแล้วให้ทีมตั้งข้อคิดนะครับผมเพราะว่า เฮาก็อาจสิมีดีส่วนหนึ่งผู้อื่นก็อาจสิมีดีส่วนหนึ่งเฮามาแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าวันข้างหน้านี่ต่อไปนี่ เกษตรกรซุมเฮานี่ ถ้าไม่รวมตัวกันนี่ผมมองทิศทางแล้วไปบ่รอดครับ คือชื่อคือชื่อเขาคือเบิด
ผู้ใดไปเข้าห้องน้ำแล้ว อยู่ในห้องน้ำ
เพราะผมเห็นอย่างเพราะว่า
ห้องคุณบ่
อยู่ขอนแก่นตอนนี้เบทาโก มันลงมาแล้วครับ ลงมาคือซุมเฮาเนี่ยลงมาแบบนี้คือหัวหน้าลงมา ใครอยากปลูก เขาลงมาเลยจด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  ปลูกให้เขาเลย
คุณ
แม่นครับ เดี๋ยวนี้
ไอ้หนอม
นี่อยู่บ้านเมียนี่
ถ้าถ้าเราอยากเข้าร่วมเราต้องมาลงชื่อบ่แล้วเราอยากเอา
มันก็เดียวนี่เด้ไปทักมาเลย
เขาร่วมตัวไหนครับผม
คือเขาอยากได้ผลผลิตมาให้เจ้า
อืมครับ
ต้องต้องต้องมา
อ่าเข้ามาคุยกันนอกรอบอีกทีนึงครับเพราะว่า
ตอนบ่ายตอนบ่าย
อ่าเพราะว่าผมผมไม่ต้องการชื่อแต่ผมต้องการคนทำ
บ่พูดถึงว่าอยากอยากว่าต้องลงชื่อก่อนจั่งสิมีสิทธิ์เอามาให้เจ้าจั่งซี้นะ
อ่า โอ้เออแม่นครับ
อา
คือเฮาเฮาสิคุยกันก่อนว่าโอเคเดี๋ยวสมมุติเพิ่นมีฟักทองครับเพิ่นพร้อมว่าสิเฮ็ดนำกันบ่ เฮ็ดครับเฮาก็ตกลงเฮ็ดกับครับตอนนี้ผมกำลังเชื่อมโยงตลาดแมคโครเพราะว่าแมคโครนี่ มันซื้อปริมาณเยอะ อ่าซื้อปริมาณเยอะ แต่ต้องรอหมายเลขตัวนี้ก่อนถึงจะส่งของเขาได้มันก็สิ balance กับสินค้าเฮาที่สิออกพอดี
แม่น
อ่า ผมถึงว่าอยากให้พี่น้องบ้านเฮานี่แตะมือกัน ถามว่า บางคนก็พอใจขายในชุมชนอยู่นะ เอ๊ะสำนี้กับขายสำนี้ล่ะนะ เออ เออแต่ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วท่านเคยย้อนกลับไปว่าว่า เวลาท่านขายว่าได้มันเป็นอะไร
อ่อนไปไหน
เออครับผมก็เจอผมกับอารมณ์นั้นคือกันครับเมื่อก่อนเนาะฉันเป็นสวนโลก ฉันเฮ็ดได้ฉันก็ขายได้คิดว่า
คิดว่า
อ่าแต่หารู้ไหมว่าในทางเป็นจริงแล้วเขาก็คิดคือเฮาคือกัน
ตัวทอ
บ่ซื้อก็ได้
อืม แม่นครับ
ซื้อปืนซื้อ
แม่นครับ อืม ก็คืออย่างซี้แหละบ้านเจ้านี่ ปกตินี่บ้านกำนันอุดมนี่ เป็นบ้านที่ขึ้นชื่อเลย แม่ค้าพ่อค้าเข้าไปจะไม่ได้ขายของ
แม่น
ที่ว่าเขาขี้ถี่ไม่ใช่ไหน
เขาเป็นยัง
ปลูกกินเอง
อ่าเขาพึ่งตนเองได้ครับบ้านนี่ครับ แต่สมือนี่เริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะเริ่มขายได้แล้ว เข้าไปรถเด้อ <laughs> อ่า
ว่าแบบ ลูกลูกลูกเต้าก็สิว่าบ่ต้องปลูกมันเมื่อยซื้อกินโลดจั่งซี้นะ
แม่นครับ อ่าเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้อีหลีบ้านโคกสว่าง รถรถค้ารถค้าเขาจะยอมเลยเพราะว่าอย่างถ้าถ้าท่านไปบ้านโคกสว่างท่านจะเห็นเลย อ่า หน้าบ้านเขาสิมีกระถางผักบัวบ้านนี้อย่าผักบัวไปขายเขาเด้อบ่ได้ขายดอก มีทุกเฮือนครับ เออนี่แหละคือนี่คือ นี่แหละคือจุดอ่อนของการทำคิดว่าเอ้ยฉันเฮ็ดสำนี้ฉันจะไปขายสำนี้ อย่าคิดว่าสิขายได้ตลอด ตั้งเที่ยวไปมื้อนี้ ไปมากว่ายังบ่เบิดอยู่ นั่นวะ เออมันเป็นจังซี่ คือเฮาต้องมองข้ามว่าโอเคในตลาดบ้านเฮาถามว่าทิ้งไหมไม่ได้ทิ้งมันเป็นตลาดชุมชนเรา
ห้องน้ำเปิด
อ่าเฮาก็ขายอยู่แต่ไม่ได้ขายประจำ
ห้องน้ำเปิดเปิดประตู
เพื่อให้ว่าง่ายเพื่อให้เกิดความอยาก ความอยากแล้วเขาสิซื้อ เออบ่แม่นว่าไปยัดเยียดให้เขาซื้อ เออมันเป็นจังซี่ครับ อ่าในการส่งห้างเท่ากับจำเป็นต้องมี
เออ ไปเราก็ดู
จี เอ พี ต้องมีครับ จี เอ็ม พี ก็ต้องมีครับ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเลย
จี เอ พี ผมขอตอนนี้ผมผมมุ่งเป้าไปที่สี่อย่างเลยครับ
มาห้องละ เออ
หนึ่งกุ้ยช่ายขาวกุ้ยช่ายเขียว
มันบ่มีประตู
แตงล้าน
ใครยังว่าเปิดไปพุ่น
แตงญี่ปุ่น ที่โตครับ
ไปเบิ่ง
เพราะว่าเพราะว่าแตงนี่มันสามารถนับถอยหลังได้เลยว่าเขาต้องการให้มันออกช่วงไหน
มันเป็นวิ่งกี่ดอก
เขานับถอยออกมาเลยเขาอ่านับมือเลยครับ
ไป
กุ้ยช่ายเขาก็สามารถบริหารจัดการได้พืชใบเป็นอย่างผมจะบ่เล่นพวกคะน้ากวางตุ้งผักบุ้ง ผมบ่เล่น
แล้ว
เพราะว่ามันหลายแล้วมันเป็นพื้นพื้นที่ชาวบ้านเขาปลูกเขาก็เลยว่าเขาต้องแบ่งตลาดให้เขาไป
พูดแล้วเขาไป
แต่บ้านปลูกก็ปลูกไป
ป้าป้าป้ายาง
เขาบอกไปเบียดเบียนกัน เขาจะปลูกในสิ่งที่เขาไม่ปลูก ครับ เพื่อเพื่อเพื่อปั่นทางกันยาก นะเพราะว่าเขาก็ยังอยู่ในชุมชนนี้ อ่า เพราะฉะนั้นนี่การเข้าร่วมคือปัญหาเมื่อกี้เนาะครับคันผู้ใดสนใจหรือว่าพี่มีพี่น้องเอ็ดมวยสวนอยู่แล้วครับมาคุยกันก็ได้บ่จำเป็นต้องมามือประชุมดอก มันสิคุยกันบ่รู้เรื่อง <laughs> อ่า จริงๆตอนนี้เนี่ย แม้กระทั่งหมักแตงช่วงนี้หมักแตงล้นตลาดครับผมก็มีทีมงานเข้ามารับให้ ทุกหน่วย ครับหมักแตงเนี่ย แต่ว่ามันจะเป็นอีกตลาดหนึ่งคือตลาดล่าง มันสิราคามันสิผันผวนมากๆคือตลาดหุ้นนี้เลย นั่นแหละคือมันทุกตลาดผมลองมาเบิดตีสองผมก็ไป เออขายเล่ผมก็ไป การขายเกือบทุกชนิดแม้กระทั่งส่งห้างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตผมก็ส่งแล้ว ผมเห็นทั้งจุดดีจุดเสียมัน ทุกอย่าง อ่านี่แหละถึงว่า มันบอกคือเขาคิดเด้อ พี่น้องเกษตรเฮา เอ่อเดี๋ยวช่วงบ่ายเขาจังสิมาเจรจากันเนาะ ว่าเขาเวลาเขาเสียแล้วเขาสิเจอปัญหาอย่างหนักๆครับ อ่าสิบสองและห้านาทีแล้วกินเวลาไปห้านาที เนาะเอาขอพักกินข้าวแล้วเราบอกครับ
แม่ครัวเสร็จยังคะ
เอาโอเคครับผม
โอเค
อ่าเอาพักกินข้าวแล้วเก็บเอกสารเลยครับเดี๋ยวตอนบ่ายเขาเจอกันครับ
ทุกคนเลยได้อย่างเลย
ครับ
ตบไหล
ตบไหล่เวียน
ตบไหล
ตบไหล่
ตบไหล ใครเสร็จแล้วส่งได้เลยเด้อค่ะ
จักแล้วบ่แล้ว
เดี๋ยวเข้ากลับก่อนเด้อจำได้ผู้ใดมา